สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ที่ช่อง Buncha Pathita สอนศิลปะนะคะ วันนี้นะคะเรามาชมเด็กๆนะคะ มาเรียนปั้นดินน้ำมันนะคะ ในวิชาศิลปะนะคะ โรงเรียนชุมชนวัดระโสมค่ะ
นี่อันนี้หนูจะปั้นอะไรคะ
ปั้นงูเขียวหางไหม้ครับ
แล้วหนูใช้สีอะไรผสมบ้างลูก
สีเขียวผสมสีเหลืองครับ
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าพอผสมกันแล้วมันจะเป็นสีแบบไหนนะคะ ปั้นอะไรกันคะ
ปั้นควายค่ะ
ปั้นควายแล้วคนนั้นปั้นอะไรคะสีฟ้าฟ้า อ๋อปลานะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะว่าผลงานจะเป็นยังไงค่ะ
หมูนะครับ
เดี๋ยวค่อยๆนั่นแหละทำไปนะเอามือประคองในด้วยนะลูกไม่งั้นเดี๋ยวมันหักแน่เพราะว่าดินน้ำมันจะอ่อน
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ กำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ คนหนึ่งกำลังปั้นอยู่นะคะ
ปั้นอะไรคะเนี่ย
ปั้นเขียวครับ
อ๋อทั้งสองคนเลยนะคะนี่นะคะ ก็จะมีลวดลายนะคะจากการที่ใช้เครื่องมือนะคะเดี๋ยวรอชมของนักเรียนต่อไป นี่ปั้นอะไรคะ
ปั้นพญานาคครับ
อ๋อพญานาคตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ยากไหมมันยากตรงไหน
ยากตรงหัวแล้วก็แผ่นหลังมันครับ
อ๋อเป็นแผ่นหลังมัน
ครับ
โอเคอันนี้ใช้กี่สีเนี่ย เดี๋ยวปั้นใช้กี่สี
สามสีครับ
นะคะอันนี้ก็คือน้องเขาปั้นเป็นพญานาคนะคะหัวข้อสัตว์นะไม่จำกัดว่าเป็นสัตว์หิมพานต์หรือสัตว์ปัจจุบันนะคะ
ปั้นนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ปั้นดินน้ำมันเรื่องสัตว์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง Buncha Pathita สอนศิลปะด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย